วัสดีค่ะ และทุกคนก็อยู่ในช่อง <laughs> ลองดูก่อน หลังจากที่ฉันไปไต่ตรองมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ฉันรู้สึกว่า เอ้ยมันเศร้าจังมันดีแบบว่าเผื่อว่าหัวใจของทุกคนกำลังอ่อนล้าและอ่อนแรงรู้สึกท้อแท้และบอบช้ำ ฉันก็เลยนึกขึ้นได้ว่า ปิ้ง จำได้ว่ามีชาวช่องนะคะ ได้คอมเมนต์ไว้ให้ react อันนี้ที ซึ่งเราอะเห็นแล้ว แต่คือยังไม่ได้ลอง search ว่ามันคืออะไร เพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดทำปุ๊บแล้วมันจะอยากทำอีกอ้าวแปลกๆอะแต่เพื่อเป็นการปลอบใจแต่ไม่สัญญาว่าจะทำ react หรือเปล่า เพราะเมื่อกี้เราลอง search ไปแล้ว เอ้ามันมีเรื่องเต็มแล้วเหรอ ใช่ปะมันเขียนว่า EP 1อะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันแบบมันจบแล้วหรือเปล่า ไม่กล้ากดดูนะเลยก็จะเป็นการให้ความหวังแบบไกลๆอะวันนี้จะมา reaction นะคะปริศนาซากมรณะ ฉันเพิ่งจบกับเรื่องอะไรนะ เขมจิราต้องรอด นี่ปริศนาซากมรณะอ่ะมาใน way ของการสืบสวนสอบสวน แล้วก็น่าจะมีเกี่ยวกับศพด้วยใช่ไหม <laughs> ดูทรงและซากมรณะคืออะไรหรือว่าจะเป็น monster อ่ะทุกคนดูแล้วก็กลับมาดูกับฉันอีกนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะอืมวัตถุโบราณนี่หรอ โอ้ยเนี่ยที่มันจบอ่ะ
ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กตก ที่ตำบลโพชัยอำเภอบางโพ ซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามาว่าพบผู้โดยสารที่รอดชีวิต ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบ
ครับตอนนี้ทราบยอดผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการหรือเปล่าครับหมวด
ครับเข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับไปหมู่เปิด
คน รอดชีวิตบ้างไหมครับ
นั่นน่ะสิคะมีผู้รอดชีวิตกี่คนคะ พบผู้รอดชีวิตบ้างไหมคะ
อืม โอ้
Proximal phalanx Middle phalanx และ distal phalanx Phalanges กระดูกนิ้วมือจะมีจำนวนข้างละ 14 ชิ้น และแต่ละนิ้วมือจะประกอบด้วยกระดูกนิ้วมือ 3 ชิ้น เรียงจากโคนนิ้ว ไปยังปลายนิ้ว ยกเว้นหัวแม่มือ มีแค่ 2 ชิ้น Proximal phalanx และ distal phalanx
สบายดีไหมบัว
เป็นแฟนกันเหรอ
ดอกยิปโซ ดอกไม้เล็กๆ ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ จริงใจ อ่อนหวาน เขาว่ากันว่าการที่เราจะมอบดอกยิปโซให้กับใคร คนคนนั้นถือเป็นรักแรกพบ เราสัญญานะ ว่าบัวจะเป็นรักแรก และรักเดียวของเราตลอดไป
สักเลยเหรอ อืม
เราไม่รู้จริงๆว่าอาจารย์จะส่งเธอไปโปรตุเกส
ลูกรักอย่างเธอมันจะไม่รู้จริงๆหรอ ที่ผ่านมาแม่เขาก็บอกเธอทุกเรื่องไม่ใช่หรอ
เราจะทำแบบนั้นไปทำไม
ก็เพื่องานวิจัยไง ที่ผ่านมาแม่งเป็นเราตลอดอะที่โดนส่งให้ไปทำงานข้างนอก
พิน งานวิจัยอาจารย์เป็นคนบอกให้เราทำต่อจากเธอเราไม่ได้คิดจะแย่งเธอเลยนะ
เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็นๆ นี่พินที่ผ่านมาต่อให้บัวมันอยากจะเอาชนะแกแต่มันก็ไม่เคย
คำเดียวที่ฉันคิดได้ตอนนี้เลยนะคือเธอหักหลังฉัน
แรงไปปะวะพิน
พิน พินคิดว่าบัวจะหักหลังพินเหรอ
แล้วมันจริงปะล่ะ ไม่ต้องทำหน้าบื้อหรอกใครเขาจะเชื่อเธอ
แล้วไหนหลักฐาน
ตอแหล
พิน มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน ยื่นใบลาออกแล้วจะย้ายไปเมืองนอก ไม่คิดจะบอกกันหน่อยเหรอ
ก็ไม่ใช่เรื่องที่บัวต้องรู้ปะ
ทุกเรื่องของคนที่บัวรัก มันสำคัญมากนะ
งั้นต่อไปนี้บัวไม่ต้องมาใส่ใจเรื่องเราแล้ว เราเลิกกันเถอะ
พิน
ลบเหรอ
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ถ้าตายแล้วจะยืนอยู่ตรงนี้เหรอ คิดถึงอะดิ
งั้นก็ไปตายซะ
ว่ายังโกรธเราอยู่เหรอ
ไม่ได้โกรธตอนนี้มันเหลือแต่เกลียด เคยมีทฤษฎีหนึ่งบอกไว้ว่า มนุษย์ยุคใหม่มีสมองส่วนหน้าที่ใหญ่ จึงมีความซับซ้อนทางอารมณ์ รวมทั้งสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะตรรกะและเหตุได้ละเอียดกว่ายุคเก่า เพราะฉะนั้นเธอช่วยทำตัวเป็นมนุษย์ยุคใหม่ด้วย ที่เจ็บ มันก็ต้องจำ
งั้น เราคงเป็นมนุษย์ยุคใหม่ ที่คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน เราคิดถึงเธอนะ
มึงบ้าอะไร
รับทราบครับ
ผิวหนังของกะโหลกแห้งติดกระดูกไม่ควรเป็นร่างของผู้เสียชีวิตจากเครื่องบินตก ดูจากสภาพ ลักษณะที่ไม่เน่าเปื่อยของผิวหนังที่แห้ง สีน้ำตาลคล้ำจนเกือบดำทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่าง
อะไร
มัมมี่
มัมมี่
จะมีมามี่อยู่ที่นี่ได้ไง
ตกลงกะโหลกมา
ถือ
โอ้ย เหี้ย โดนแทงปะ เหี้ย เหี้ย หัวเขาเหรอ หัวเขา เชี่ย เออดี เออดีมากดีเลย coming soon มันออนยัง มันออนยังจะได้ทำ react อุ้ยมันหลายเรื่องแล้วนะ จะยึดช่องวะเนี่ย เฮ้ยมันเป็นคือ pilot เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เฮ้ยมัน on แล้วเหรอ อ่ะทำเป็นไม่รู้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 เพราะฉันดูแค่ pilot ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ Official Pilot นะ เปลี่ยน look ไปเลย เปลี่ยน look เปลี่ยน character เปลี่ยนเนื้อเรื่องเปลี่ยนแบบ ทั้งหมด ไม่ติดเลยนะตอนซีนบู๊อะ ชอบมากอะ ถ้าทุกคนดู สายแบบ The Avenger อะหรือว่าฝั่ง Marvel อะการต่อสู้มันจะ อย่างเงี้ย ไม่ติดเลยชอบมากทำดีเออผู้หญิงมันต้องแบบนักสู้ดิวะตัวเล็กก็ คิดเล็กกันอยู่คิดเล็กกันอยู่ฉันจะไม่ดูหรอกฉันจะแค่7 เดือนที่ผ่านมา ก็อาจจะยังไม่ออน สงสัยยังไม่ออนนะเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละกันสำหรับซีรีส์ของเบ็คกี้ฟรีนนะคะเรื่องปริศนาซากมรณะ ทำดีว่ะ เนาะเนื้อเรื่องอ่ะคือพลิกไปเลยเป็นอีกบทบาทหนึ่งไปเลยอีก character หนึ่งไปเลยมันทำให้เรารู้สึกว่า ได้ดูอะไรใหม่ๆอ่ะได้ดูของสดใหม่ได้ดูความแบบ ข้ามผ่านแบบ ความรักวัยใสอ่ะ มันสู่ปริศนามันคือการไขปมมันคือวิชาชีพมันคือ character ของตัวละครที่แบบว่า มันน่าติดตามอ่ะ เหมือนเราติดซีรีส์เกาหลีอ่ะ อะไรปะ เออเขาทำดีมากเลยอ่ะมันยังรู้สึกว่าไม่ซ้ำอ่ะ เฮ้ยน่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะปริศนาซากมรณะแต่กลัวผีอ่ะ อ่ะแต่คืออันนี้ก็คือ อะไรนะบัวกับใครนะ บัวกับพินใช่ไหมโอ้โหพินปากแซบมาก <laughs> ด่าเป็นด่าฉันตะลึงเต็มปากเต็มคำไม่ต้องเซ็นเซอร์ โคตรโหดอะ จากรักกลายเป็นเกลียด นะทุกคนอุ้ยเอ้ยไม่เอาไม่ดูอ่ะทุกคนวันนี้เป็นไงบ้างคะก็มาถือว่าเป็นของขวัญนะคะให้ทุกคนได้แบบว่า รู้สึกเหมือน หลุดออกมาจากภวังค์แห่งความซึมเศร้านะอีกนิดนึงจะเป็นซึมเศร้าซึมเหงาซึมเครียดซึมกดดันซึม น้ำซึมบ่อทรายนะคะก็หวังว่าจะได้รับ ความกระชุ่มกระชวยทั้งหัวใจนะคะสำหรับแฟนๆเบกกี้ฟรีนนะคะ FreenBecky จ้ะโอเคเป็นไงบ้างเรื่องนี้ น่าดูเพียงใด spoil ก็ได้แต่ความเห็นเราก็อีกแต่ทำไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อ่ะทุกคนวันนี้ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคน นะจ๊ะ support FreenBecky ค่ะหรือเบกกี้ฟินก็ได้ไปค่ะบ๊ายบาย